สวัสดีเพื่อนๆทุกฟังครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับหลอนพาไป และเรื่องที่ผมนำมาเล่าเนี่ยมีชื่อเรื่องว่างานฟรีของคุณชิวครับ คุณชิวเนี่ยเขาโทรมาเล่ารายการว่า เมื่อช่วงเดือนเมษาปีที่ผ่านมา เขาเนี่ย ได้รับเลือกให้ไปถ่ายงานพรีเซนเตอร์ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับ พอไปถึงวันถ่ายเนี่ยเขาเข้าไปกับเพื่อน พอไปถึงเขาก็ติดต่อกับคนดูแลซึ่งเป็นอาจารย์ท่านหนึ่ง เขาเข้าไปคุยรายละเอียดว่าจะถ่ายอะไรยังไงบ้าง สำรวจมุมที่ต้องถ่าย แผนผังของพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับ ทุกคนต้องตั้งใจฟังดีๆนะ ตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยพอเข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นห้องสี่เหลี่ยมๆสีดำๆ เหมือนเขาให้นั่งพักก่อนที่จะเข้าไปอ่ะ พอเข้าไปในตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะแบ่งเป็น2โซนหลักๆ โซนที่1จะเป็นของโบราณต่างๆครับ โซนที่2เนี่ยจะเป็นประวัติวัดแล้วก็ประวัติเกจิชื่อดังที่นี่ คุณชิวกับเพื่อนพอทราบแผนผังเนี่ยก็เริ่มสำรวจกันเลยว่าจะถ่ายมุมไหนอะไรยังไงบ้าง พอสำรวจเสร็จ คุณชิวก็ถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับ ที่นี่มีผีไหม อาจารย์ก็ตอบแบบตรงๆเลยนะครับว่ามี แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนดูแลนะ ที่เจอคนทั่วไปไม่เจอหรอก คุณชิวกับเพื่อนก็รับทราบครับ แต่ก็ไม่ได้กลัวอะไรนะ เพราะตอนที่เห็นของเก่าเนี่ยก็รู้สึกว่ามันต้องมีอยู่แล้ว วันถัดมาคุณชิวกับเพื่อนก็มาถ่ายงานกันครับ ซึ่งในการถ่ายทำเนี่ยจะเป็นการถ่าย2ช่วง ช่วงแรกก็คือถ่ายพิพิธภัณฑ์เปล่า เป็นการเก็บภาพก่อน พอรอบ2เนี่ยก็จะเป็นแบบที่มีชาวบ้านกับนักท่องเที่ยวเนี่ย มาถ่ายบรรยากาศครับ พอเริ่มงานก็ถ่ายเรียบร้อยเซตแรกเสร็จ และตอนที่รอชาวบ้านมาแสดงเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย เพื่อนของคุณชิวก็ทักไปว่า ไปนั่งรอตรงห้องสีดำที่เขาเอาไว้ให้พักรอคนก่อนดีกว่า คุณชิวก็โอเคนะครับ พอไปถึงนั่งพักไปได้สักพัก คุณชิวก็เริ่มเบื่อๆแล้ว เลยบอกกับเพื่อนว่าเดี๋ยวจะเข้าไปเดินเล่นในพิพิธภัณฑ์ดีกว่า เพื่อนของคุณชิวก็โอเคนะ แต่เพื่อนเนี่ยไม่เข้าไปด้วยนะ พอเข้าไปเนี่ยคุณชิวก็เดินไปดูว่า ของโบราณพวกนี้มันมีอะไรบ้าง จนกระทั่ง เดินมาถึงพวกตู้ของใช้ครับ เป็นเครื่องปั้นดินเผา พอจังหวะที่คุณชิวดูอยู่ตรงเนี้ย ก็ได้ยินเสียงผู้ชายแก่ๆกระซิบมาที่ข้างหูฝั่งซ้าย แต่ก็ฟังไม่ออกนะว่าพูดอะไร คุณชิวก็หันไปว่าเฮ้ย เสียงอะไรวะ แต่ว่าก็ไม่เจออะไรนะ คุณชิวก็เลยรู้สึกใจคอไม่ดีแล้วเลยกลับไปนั่งกับเพื่อนข้างนอกตรงห้องดำและสักพักหนึ่ง ชาวบ้านเขาก็เริ่มมากันครับคุณชิวกับเพื่อนเนี่ยก็เลยเตรียมตัวที่จะไปถ่ายรอบที่2หลังจากถ่ายเสร็จประมาณ 3-4 โมงก็ไม่มีอะไรนะแล้วคุณชิวกับเพื่อนเนี่ยก็กลับบ้านที่กรุงเทพครับมาถึงบ้านก็เป็นเวลาค่ำๆแล้ว พอมาถึงเนี่ยบ้านของคุณชิวเป็นอาคารพาณิชย์6ชั้น แล้วห้องของคุณชิวเนี่ยจะอยู่ชั้น5ซึ่งแบ่งเป็น2โซนครับ โซนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นห้องนั่งเล่นมีโต๊ะคอมทำงานแล้วก็มีกระจกบานเลื่อนเนี่ยออกไปที่ระเบียง ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นห้องนอน ตอนกลางคืนเนี่ยคุณชิวจะนั่งเล่นเกมในคอมครับกับเพื่อน ก็ได้ยินเสียง จากกระจกตรงระเบียงเนี่ยดังก๊อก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  แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะพอเล่นไปได้สักพักประมาณ20นาที เสียงมันก็ดังมาอีกก๊อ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 ก คุณชิวก็คิดในใจว่าอะไรวะ และตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เกมมันกำลังดุเดือดเลย ก็เลยเล่นเกมต่อ คราวนี้เนี่ยรอบที่3อ่ะเสียงมันก็ดังมาอีก ก๊อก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  คุณชิวก็เลยตัดสินใจว่าเปิดประตูไปเลยดีกว่า ให้รู้เลยว่ามันมีอะไรกันแน่ พอเปิดออกไปเนี่ยก็ไม่เจออะไรครับคุณชิวได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าอาจจะเป็นกิ่งไม้จากต้นไม้ที่ปลูกหรือเปล่าก็เลยกลับมานั่งเล่นคอมต่อ พอกลับมานั่งเล่นเนี่ยคราวนี้คุณชิวได้ยินเสียงบางอย่างครับมันเป็นเสียงคนเดินในห้อง หันไปมองรอบๆเนี่ยมันก็ไม่มีใครขึ้นมานะ คุณชิวก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้วบอกเพื่อนในเกมว่า เดี๋ยวขอตัวไปนอนดีกว่า พอถึงวันรุ่งขึ้นคุณชิวก็ไปบอกกับแม่ว่า เจอมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ไม่สบายใจเลยทำไงดี คุณแม่ก็บอกกลับมาว่าอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ เมื่อวานเนี่ยที่ชิวออกไปถ่ายงานเนี่ยอาม่าเขาก็จุดธูปไหว้บรรพบุรุษ อาจจะเป็นบรรพบุรุษเนี่ยกลับมาเยี่ยมลูกหลานก็ได้นะ คุณชิวก็โอเคโอเคครับ แล้วตกเย็นวันนั้นเนี่ยคุณชิวก็ขับรถออกไปถ่ายงาน และตอนขับไปเนี่ยเขาก็คุยกับแฟนไปด้วยครับจนตอนที่ใกล้ถึงที่ถ่ายงานเนี่ยมันจะมีช่วงที่สัญญาณขาดขาดหายหาย คุณชิวเลยบอกว่า เดี๋ยวขอวางสายก่อนนะ ขอไปทำงานก่อน คุณชิวก็วางสายครับแล้วก็ไปทำงาน จนถ่ายงานเสร็จเนี่ยกำลังจะโทรหาแฟน แต่พอเข้าไปในแชทไลน์ของแฟนเนี่ยแฟนคุณชิวพิมพ์มาไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ยเธอ เสียงเธอเนี่ยเป็นอะไรอ่ะอย่ามาแกล้งกันแบบนี้นะ คุณชิวเลยตัดสินใจโทรหาแฟนนะครับแล้วก็ถามว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า แฟนของคุณชิวก็ตอบมาว่า เขาเนี่ยได้ยินสัญญาณปกตินะแต่เสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงของผู้ชายแก่ๆฟังไม่รู้เรื่องพูดจาเนี่ยไม่เป็นศัพท์เขานึกว่าคุณชิวเนี่ยแกล้งพอคุณชิวได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกว่ามันเริ่มไม่ปกติละ วันรุ่งขึ้นคุณชิวก็ไปเล่าให้คุณแม่ฟังเหมือนเดิมครับแต่จังหวะที่เล่าเนี่ยมันมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะซื้อน้ำส้มมาที่บ้านคุณชิว แล้วเพื่อนคนนี้สามารถมองเห็นอะไรเป็นตัวเป็นตนได้ อารมณ์เหมือนว่ามีเซนส์นั่นแหละ และเพื่อนคนนี้เขาก็เลยมานั่งฟังด้วยครับ พอมองไปสักพักหนึ่ง เพื่อนเนี่ย ก็มองไปที่หลังของคุณชิว แล้วก็พูดขึ้นมาว่าชิว มีคนโบราณอะตามมาใช่ไหม คุณชิวก็ตกใจแล้วก็ถามว่า มึงรู้ได้ไง เขาอะยืนอยู่ข้างหลังมึงอะผู้ชายตัวสูงใหญ่แบบนักรบเลย คุณชิวก็ถามไปว่า เขาตามกูมาทำไมวะ เพื่อนเขาก็ตอบไปว่าอันนี้มันเป็นของเก่าแก่ กูอะช่วยไม่ได้เพราะว่าสื่อสารไม่ได้ เพื่อนก็เลยบอกว่า เขาเนี่ยมีอาจารย์พวกหมอดูที่เขานับถืออยู่นะ เลยให้โทรไปหาปรึกษาอาจารย์แทน อาจารย์เขาก็บอกมาว่า โดนตามอยู่นะแต่อาจารย์เขาเนี่ยเปิดไพ่สรุปคร่าวๆได้แค่ว่า มีของโบราณตามจริงๆเหมือนเขาจะจูนติดกับเราอะ เหมือนเขาคนนี้เขาตายผิดธรรมชาติและไม่ค่อยได้รับส่วนบุญเพราะว่าเหมือนโดนสะกดเอาไว้ด้วย แล้วดูเหมือนเขาเนี่ยไม่ได้ตามคุณชิวอย่างเดียวนะดูเหมือนกับเขากำลังโกรธคุณชิวด้วย คุณชิวก็งงครับว่าโกรธอะไร อาจารย์เขาถามต่อว่าคุณชิวเนี่ยมีไปบ่นหรือว่าคิดอะไรไม่ดีกับงานหรือเปล่า พอพูดจบคุณชิวก็อ๋อเลย เพราะตอนที่รับงานนี้ ด้วยความที่งานมันเร่งมากๆเลยตกลงกันว่า จะตัดแบบส่งๆไปแล้วแก้ครั้งเดียวเลยจบเลย แต่สรุปงานนี้มันแก้เยอะมากๆครับคุณชิวก็เลยคิดในใจว่า เราเนี่ยตั้งใจทำงานให้นะทำไมเราต้องมาเหนื่อยกับงานแค่นี้ คุณชิวก็ได้บอกอาจารย์ครับอาจารย์ก็เลยบอกว่านี่แหละเขาโกรธเรื่องนี้ อาจารย์เขาก็เลยบอกให้คุณชิวเนี่ยไปทำบุญแล้วก็บอกวิธีกรวดน้ำฝากบุญให้เขาแล้วอาจจะต้องพาเขาเนี่ยกลับไปที่ของเขาด้วย คุณชิวก็เลยขอบคุณอาจารย์ครับแล้วก็วางสายไปแล้วก็ตกลงกับเพื่อนที่ชื่อหมิวเนี่ย แล้วก็คุยกับเพื่อนว่าจะไปจัดการเรื่องนี้กันวันไหนดี พอถึงวันนัดว่าจะไปทำเรื่องนี้จังหวัดนั้นคุณชิวก็ออกแต่เช้าเลยครับไปถวายสังฆทานแล้วก็ไปที่พิพิธภัณฑ์แล้วอาจารย์ที่ดูแลเนี่ยก็บอกว่าตรงเครื่องปั้นดินเผาที่คุณชิวไปดูตรงนั้นน่ะ เขามีการใส่กระดูกหน้าผากของคนคนหนึ่งเอาไว้ แล้วน่าจะเป็นคนคนนี้แหละที่ตามมา แล้วเรื่องของงานฟรีของคุณชิวเนี่ยก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ เรื่องนี้เนี่ยคุณชิวมาเล่าที่รายการของ The Ghost Radio ออกอากาศเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม ปี 2564 ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกแนวหนึ่งนะครับ และผมจะแปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ที่ description เพื่อนๆสามารถกลับไปรับฟังกันได้ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ